นี่ประเทศอะไรที่นี่ประเทศ Skibidi
โอ้ยทุเรศขี้แล้วไม่ปิดประตู อะไรมึงเพิ่งปิด โอ้โห เดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยวเราขัดตัวก่อนนะจ๊ะ รู้ว่าหิวแต่เราต้องขัดตัว ตัวมึงสกปรกมาก มึงอ่าอยู่นั่นแหละ
ตามทิป
ยิ้มดิ ยิ้มชอบใจ
ยิ้มชอบใจ
พูดตามทำไม
พูดตามทำไม
เดี๋ยวพึ่ง เดี๋ยวเราขัดตัวก่อนนะจ๊ะ รู้ว่าหิวแต่เราต้องขัดตัว ตัวมึงสกปรกมาก มึงอ่าอยู่นั่นแหละ พอ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายพี่
แล้วบ๊ายบายพี่
ว่าอันนี้ไม่เหมาะ อันนี้ไม่เหมาะ ต้องพูดใหม่ ต้องเข้มแข็ง เป็นชายทหารต้องเข้มแข็ง ต้องพูดว่า
ดีมาก ดีมาก ดีมาก